นัตถิโลเกอนินทิโต บุคคลผู้ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้พระวัดป่าวังน้ำเย็น วัดนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลเกิ้งอำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ปัจจุบันวัดป่าวังน้ำเย็น มีพระครูภาวนาชยานุสิทธิ์ สุริยันโคสปัญโย เป็นเจ้าอาวาส นี่แหละฮะ พระครูภาวนาชยานุสิทธิ์ เจ้าอาวาส วัดป่าวังน้ำเย็น สิ่งที่โดดเด่นภายในวัด คือ เจดีย์ศรีมหาสารคาม ข้างในเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธรูปทองคำ และ พระกุจำนวน 84,000 องค์ ด้านนี้จะเป็นทางเข้า พระเจดีย์ศรีมหาสารคาม สวยงามมากนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ พระเจดีย์ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาไหว้พระประธานภายในพระอุโบสถ พระอุโบสถสร้างด้วยไม้มีเสา เป็นไม้ตะเคียนทอง ซึ่งนำมาจากสปป.ลาว ต้องนำมาทางประเทศเวียดนามแล้วลงเรือมาขึ้นที่แหลมฉบัง ค่อยนำมาที่วัดป่าวังน้ำเย็น ส่วนพระประธานเป็นพระพุทธรูปปางนาคปก แกะสลักจากไม้สักทองทั้งองค์ มีขนาดหน้าตักกว้าง 69 นิ้ว ออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์ พาโลอปรินายโก ซึ่งแปลความหมายว่าคนโง่คนพาลไม่ควร เป็นผู้นำนะครับ นี่ละพระอุโบสถ วัดป่าวังน้ำเย็น ทำด้วยไม้ทั้งหลัง ส่วนเสาเป็นไม้ตะเคียนทอง ใหญ่มากนะครับเพื่อนๆนี่นะ เป็นพระอุโบสถที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ นี่นะ พระประธานภายในพระอุโบสถแกะสลักจากไม้ตะเคียนทอง ด้านนี้จะเป็นพระธาตุเจดีย์ศรีมหาสารคาม สวยงามมากนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ โอเคนะครับเพื่อนๆคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ